ครับ สวัสดีครับ วันนี้ deequick เราจะมา พูดถึงวิธีการใช้งาน ลำโพงไมค์ bluetooth WS-858 นะครับ ตัวนี้ดูเราจะมาดูในกล่องกันว่ามันมีอะไรบ้าง โอเค นี่คือผมแกะมาแล้วนะครับ จะมีอย่างนี้ กล่องมันจะมาอย่างนี้ อันนี้คือตัวไมค์พูดถึงตัวไมค์นะครับ แล้วก็มีตัวนี้เป็นสายชาร์จ USB สายชาร์จครับสองหัว ชาร์จ แล้วก็จะมีเป็นสาย aux out ครับ เห็นไหมครับ โอเค ครับอันนี้ ก็จะมี เป็นคู่มือนะครับ ภาษาอังกฤษและก็ภาษาจีน คือแมนนวลจะบอกวิธีการเปิดนะครับ การใช้งาน ตาม step นี้เลยว่ามันคืออะไรอธิบายว่าแต่ละปุ่มมันคืออะไร เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงกันโอเค ตัวนี้ครับ คุณเล็กเห็นไหมครับ ตัวนี้ครับจะเป็นปุ่มเปิดปิด อยู่ตรงด้านบนนะครับของตัวไมค์วิธีการเปิดก็คือกดแช่ไว้
The Bluetooth device is ready to pair.
พอมันเปิดแล้วนะครับ ก็คือจะได้ยินเสียงเมื่อกี้ว่าเป็นบลูทูธ โอเค แล้วเราก็มาดูการปุ่มนี้เหมือนกันนะครับ มันจะเป็นปุ่มโหมด ของมันในตัวด้วย เดี๋ยวขออนุญาตลองวิธีการปิดนะครับ เมื่อกี้กดปุ่มเปิดก็คือกดแช่มันจะเปิด แล้วก็เวลาปิดก็คือกดแช่เหมือนกันจะปิดครับ เสียงติ๊ดหนึ่งแล้วก็ปิด เดี๋ยวลองเปิดใหม่
The Bluetooth device is ready to pair.
โอเค แล้วเราก็กด ทีหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นโหมด
The radio mode.
อันนี้ก็จะเป็นโหมดของ Radio FM ครับ ก็ตัวนี้สามารถเลือกคลื่นได้ โดยการกดสแกนแช่ มันจะหาคลื่น ครับ กดแช่พอเจอคลื่นเราก็สามารถกดหยุดได้ ถ้าเจอคลื่นแล้วกดทีหนึ่งแล้วกดหยุดนะครับ อันนี้คือเป็นโหมดของวิทยุ โอเคนะ อันนี้ก็คือ volume ลดเสียง อันนี้มันจะสุดแล้วครับ ถ้าสุดมันจะร้องปิ๊บปิ๊บแต่อันนี้คือเราจะลดนะครับ เบา โอเค พอดีเราเปิดมาเป็นเพลงของนกกาอีกาพอดีเลย โอเค นะครับ เดี๋ยวเเสียงอันนี้คือสุดแล้ว โอเคนะครับ แล้วก็อีกทีหนึ่ง
Aux input mode.
จะเป็นโหมดของ aux input aux input ก็คือเป็นการใช้สาย
ครับ
aux ตัวนี้นะครับ อันนี้คือ aux input นะครับ ตัวนี้ ที่มันเขียนว่า aux ข้างล่างนะครับ โอเค เราสามารถต่อกับโทรศัพท์ได้เดี๋ยวผมจะต่อก่อนครับ โอเค เสียบเข้าไปตรงช่อง โดยที่เราไม่ต้องต่อบลูทูธเลย นะครับ ก็เปิด อ๋อ เมื่อกี้เบาเสียง เสียงจะค่อนข้างเบาหน่อย อ๋อมันอาจจะเป็นไฟล์ นะครับ อันนี้ก็คือต่อกับ นะครับเป็นออฟโอเค อันนี้เห็นกันแล้วนะ เห็นกันไหม
เห็นครับเห็นครับ เห็นแต่ว่า
ถามตากล้อง
ครับ
โอเค
The Bluetooth device is ready to pair.
มันก็จะ เข้ากับ มาโหมด bluetooth อ๋อหรือว่า ลืมกดโอเคไม่เป็นไรแล้วก็ตัวนี้ครับเป็น USB
มีบทคนเดียวครับ
ครับก็ถ้าเรามีไฟล์เพลง ถ้ามันพอดีมันมี USB ตรงนั้นนะครับพอจะหยิบได้ไหม
ได้ครับได้ได้
ผมหยิบไปก็ได้ครับมาคุณถือได้ไหมกัน
อืม
คุณถือไว้ผมหยิบให้ โอเคมี USB อยู่นะครับจะมีไฟล์ธรรมะอยู่ นี่
ธรรมะโอ้
ได้พอดี
อันนี้ให้พระ
ไม่ครับพอดีผมฟังเป็นประจำ
คุณ ไปถวายพระ
มาผมฟังเป็นประจำ
โอ้ ใหญ่มาก
Music play mode.
ก็จะเล่นเลย
พอมันมีโอกาส
นะครับ
โอ
วัน้เสาร์วันอาทิตย์
ก็เล่นเลยถ้า
อันนี้พระที่ไหนฮะเนี่ย
คนมันก็ไม่มากหรอกแต่มันมาวันเดียวกันมันมาก
SD card SD card ก็สามารถเสียบไปก็สามารถเหมือนกันเลยตลาด
มันมีโอกาส วันเสาร์วัน
ไหนลองทำลิปซิงค์เสียงพระได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับ
ทำไมครับ
เพราะผมไม่ใช่พระ
เดี๋ยว เดี๋ยวคันใช่ไหมฮะ
ผมไม่ใช่พระ
อ๋อครับ
โอเคอันนี้นะครับ
The radio mode.
โอเค
Aux input mode.
เมื่อกี้เรดิ
เนี่ย
The
โอเหรอ
ใช่
Bluetooth
โอ
ครับ
device is ready to pair.
้ เจ๋งมาก
โอเคแล้วก็มันจะมีอีกแบบหนึ่งโอเคผมจะเชื่อมต่อบลูทูธนะครับกับโทรศัพท์ผม
ครับ
วิธีการเชื่อมต่อบลูทูธก็ โทรศัพท์ผมอยู่ไหน
คุณ movement ช้าๆก็ได้ครับผมจับ
อ๋อครับโอเค
ภาพ คนดูทางบ้านก็อาจจะดูไม่ทันนะครับ
อ๋อขอโทษครับ
ครับ
นี่ครับผมก็จะเปิดบลูทูธปกติแล้วครับ มันก็จะเจอนะครับมันจะขึ้นว่ารุ่น WS 858
อ่า
นะครับชื่อตัวนี้เลย
ตามชื่อรุ่นเลย
ปุ๊บผมก็กดเข้าไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
The Bluetooth device
กดออกได้ไหม
is connected successfully.
ได้อยู่
โอเค
โอเค มัน connect แล้วนะครับ
ครับ
โอเค connect แล้ว ก็จะเข้าไปมันจะมี แล้วก็สามารถร้องเพลงได้เหมือนที่เคยรีวิวไปครั้งแรกนะครับ
เพลงนี้ที่เอาไป ร้อง The Voice ซีซั่นที่แล้ว
ไม่เพียงจะ รัก แต่ ข้อเดียวนะครับจะร้องประมาณนี้
อันนี้คือ
แล้วโอเค
เพลงไม่เพราะเดอะร้องไม่ดี
มันมาบลูทูธแล้ว
ครับ
มันจะมีนะครับ มันจะมี out เห็นไหมครับช่องหนึ่ง
เอา AUX out หรือว่า
out มันเขียนว่า out ครับตรงนี้ซึ่ง
อ้าว เจ็บ
นี่เลย คุณหาซื้อสาย AUX อย่างเงี้ยครับหัว อย่างนี้สองหัวเลย นี่ครับ อย่างนี้
ฮะ
ซื้อได้ ปุ๊บแล้วเราก็มาเสียบ
ซื้อที่ไหนได้บ้างคะเนี่ย
ซื้อที่เราก็ได้ครับ
ครับ เซเว่นมีไหม
มีทั่วไป
เซเว่นมี
ไม่รู้
โลตัสอะไรบิ๊กซีมีแน่ๆอะชั้นเครื่องใช้ไฟฟ้า
ลำโพงอยู่ไหน ลำโพงตัวใหญ่ โอเคมุมกล้องเห็นตรงนี้ไหมครับคุณเล็กพอดีแบบไม่ค่อย
เห็นครับเห็นครับ
นะครับ พอดีตรงนี้ เราเชื่อมต่อนะครับลำโพงหนึ่งตัว ลองเสียบ แล้วตัวนี้ โหมด off โอเคแล้วก็เปิดเพลง อย่างนี้มา ลำโพงมันขัดครับตอนนี้
ลำโพงพัง
ใช่
เอาติดต่างว่าได้ไหม
มันไม่ค่อยดี โอเค คือตัวนี้ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาแต่เราเคยรีวิวไปแล้วกับรุ่น WS 1618ใช่ก็เสียบ
ใช่ครับเดี๋ยวใช่ครับ เดี๋ยวผมฝากลิงก์ไว้ให้ท้ายคลิปนี้
แล้วใช่ โอเคดีผมไม่ได้เตรียมตัวมานะครับไม่ดูแต่เคยรีวิวไปแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปดูกันได้ฮะ ครับ
โอเคก็คือตัวนี้ครับเป็นออฟเอาเสียงมันจะดังขึ้น นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกมันก็ใช้อ๋อ จะฝากครับว่าบางทีเนี่ยครับมันจะหอนหน่อย นะครับมันค่อนข้างจะหอนหน่อย แต่ก็คือถ้าซื้อเราก็จะเช็คให้ทุกตัว นะครับก็ตามรับประกันคือบางทีอาจจะซื้อบอกเลยว่ารุ่นนี้มันจะหอนนะครับเล็กน้อย แต่จะแนะนำ ว่า ไม่ควรเปิด Echo เยอะเกินไปเพราะบางทีเนี่ยเสียงสะท้อนแล้วบางทีมันทำให้เกิดการหอนด้วยครับผมฝากไว้นิดนึง โอเค ครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับวิธีการใช้หรือว่าติดขัดปัญหาหรือไม่เข้าใจยังไงก็สามารถไลน์มาถามเราได้ที่ SD Quick ครับผม ก็ผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับโอเคขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ